Get over here!
สวัสดีครับ ผม Oat Krub และคลิปนี้คือ เจาะตัวอย่างหนังเรื่อง Mortal Kombat เวอร์ชันใหม่นะครับผม เป็นคลิปเจาะตัวอย่างคลิปแรกของช่องนี้ก็ว่าได้นะครับผม คือไม่มีคลิปจะทำอะไรนะครับ ก็ทำคลิปเจาะตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ถ้าคลิปนี้ผมให้ข้อมูลมั่วข้อมูลผิดข้อมูลไม่ดีพูดมั่วพูดผิดพูดไม่ดีผมก็ต้องขอโทษอย่างสูงด้วยครับผมและอาจจะพลาดบางฉากนะครับ ก็ต้องขอโทษอย่างสูงด้วยนะครับโอเคครับ เพื่อไมาให้เป็นการเสียเวลาเราไป เริ่มที่ตัวอย่างฉากแรกเลยแล้วกันนะครับ เปิดมาฉากแรกนะครับ ก็จะเป็นฉากตัวละครของเมเจอร์แจ็คสันแจ็คบลิกแต่ผมขอเรียกสั้นๆว่าแจ็คแล้วกันนะครับ ซึ่งรับบทด้วยมีแคทบลุกถ้าผมอ่านชื่อนักแสดงท่านนี้ผิดผมก็ต้องขอโทษอย่างสูงด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นตอนที่แจ็คยังไม่ได้ใส่แขนเหล็กนะครับผม ซึ่งแจ็คก็ไปทำภารกิจที่บราซิลนะครับผม ซึ่งไปตามล่านักโทษที่แหกคุก แต่เขาก็ต้องพบกับซับซีโร่นะครับผม ซึ่งรับบทโดยโจทัสลิม นักแสดงจากเรื่อง Fast and Furious 6 ซึ่งคนที่ทำให้แจ็คแขนขาดนะครับก็คือซับซีโร่นั่นเองนะครับผม ซึ่งมีความเป็นไปได้ไหมครับ ว่าซับซีโร่ที่เราเห็น อาจจะไม่ใช่ซับซีโร่ตัวจริง แต่อาจจะเป็นบิฮานพี่ชายของซับซีโร่นั่นเองนะครับผม และฉากต่อมานะครับก็จะเป็นฉากของตัวละครซอนยาเบลดนะครับผม ซึ่งรับบทโดยเจสสิก้าแมคนามีจาก Blackwater Abyss นะครับผม ซึ่งซอนยาก็กำลังจะคุยกับโคยังนะครับผม ซึ่งรับบทโดยลูอิสแทน นักสู้ MMA ที่ต้องต่อสู้เพื่อหาเงิน แต่แล้วภัยร้ายก็มาเยือนโดยไม่รู้ตัว เมื่อซัมซุง เฮ้ยไม่ใช่ เมื่อชางซุง ซึ่งรับบทโดยชินฮานจักรพรรดิแห่งเอาเวิลด์ ที่ได้ส่งนักรบยอดฝีมือซับซีโร่ ออกตามล่าตัวโค ที่ตอนนี้กำลังออกเดินทางเพื่อตามหาตัวซอนยาเบลด ตามคำแนะนำของแจ็ค ทหารหน่วยรบพิเศษที่มีแผลเป็นรูปมังกร เช่นเดียวกับตัวของเขาที่มีมาตั้งแต่เกิด ฉากต่อมานะเป็นฉากที่มีตัวละครตัวหนึ่งนะแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผม และนี่อาจจะเป็นขั้วโลกเหนือก็ได้นะครับ No no ไม่ใช่ อาจจะเป็น เอาเวิลด์ก็ได้นะครับผม และฉากต่อมาครับก็จะมีรูปเหมือนเป็นการประลองนะครับผม ซึ่งผมขอเดานะครับว่าการประลองนี้อาจจะเป็นการประลองเหมือนในเกมก็เป็นได้นะครับผม ฉากต่อมาครับผมมันจะเป็นฉากที่ตัวละครฝั่งซ้ายครับ ซึ่งอาจจะเป็นชางซุง และคนฝั่งขวาครับ ซึ่งอาจจะเป็นไรเดนที่กำลังจะมาต่อสู้กันนะครับผม และถ้าเราดูกันดีๆ ฉากหลังนะครับก็จะมีฟ้าผ่าด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นฝีมือของไรเดน ฉากต่อมาครับ โคเห็นนิมิตของสกอร์เปียน ซึ่งดูเหมือนว่าสกอร์เปียนขอความช่วยเหลือจากโคนะครับผม หรือโคไปทำอะไรให้สกอร์เปียนนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ฉากต่อมาครับก็เป็นฉากของฮันโซฮาซาชิ หรือสกอร์เปียนเองนะครับผม ซึ่งรับบทโดยฮิโรโยกิซานาดะ จาก 47 Ronin นะครับผม ซึ่งผมขอเรียกว่าฮันโซแล้วกันครับ ซึ่งดูเหมือนว่าฮันโซนะครับจะโดนกลุ่มนักฆ่าตามไล่ฆ่านะครับผม ผมขอเรียกว่ากลุ่มนักฆ่าแล้วกันครับ ซึ่งดูเหมือนว่าฮันโซนะครับจะกำจัดพวกกลุ่มนักฆ่าได้หมดเลยนะครับ ซึ่งฉากนี้โคตรโหดเลยนะครับผม ฉากต่อมาครับ เป็นฉากแนะนำตัวละครนะครับ ซึ่งก็จะมีสัญญาเบลด ซึ่งรับบทด้วยเจสสิก้าแมกนามีจาก Blackwater Abyss ซึ่งกำลังจะต่อสู้กับเคโนซึ่งรับบทด้วยจอร์จลอสัน ที่มีพลังปล่อยแสงออกจากตาได้นะครับผม ตัวละครต่อมา หลิวกัง ซึ่งรับบทโดยลูดี้หลิน จาก Power Ranger เมื่อปี 2017 ที่มีพลังปล่อยไฟได้นะครับ แล้วก็แจ็คซึ่งตอนนี้ก็มีแขนเหล็กมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งดูเหมือนว่าแจ็คกำลังจะฆ่าใครบางคนนะครับผม และตัวละครต่อมาคังเหลาซึ่งรับบทด้วยแม็กหวง ซึ่งตัวละครตัวนี้สามารถขว้างหมวกเป็นอาวุธได้นะครับผม และต่อด้วยลอร์ดไรเดน ซึ่งรับบทด้วยธนาโนบุอาซาโนะนะครับผม จาก47 โรนิน และฉากนี้ถ้าเราสังเกตกันดีๆ เราก็จะได้เห็นพัดของคิตาน่าตัวละครในเกมด้วยนะครับผม ฉากต่อมาครับเราก็จะได้เห็นฮันโซฟื้นคืนชีพเลยนะครับผม แล้วก็กลายมาเป็นสกอร์เปียนนะครับ แล้วก็มีพลังไฟอยู่รอบตัวนะครับผม เปิด ulti อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการปรากฏตัวของมิเลน่าซึ่งรับบทโดยซีซิสเตรนเจอร์นะครับผม ซึ่งไม่แน่อาจจะเป็นตัวละครเดียวกับที่เดินอยู่แถวดินแดนเอาเวิลด์นะครับผม ตอนต้นตัวอย่างนะครับ ซึ่งก็กำลังจะเลียดาบที่มีเลือดติดอยู่นะครับผม ฉากต่อมาครับนี่เลย รูปปั้นของชาวคานนะครับ ซึ่งก็กำลังจะแบกค้อนนะครับผม ซึ่งในหนังเราอาจจะได้เห็นชาวคานก็เป็นได้นะครับผม หรือเป็น cameo เล็กๆ แล้วไปโผล่ในภาคต่อก็เป็นได้นะครับผม และฉากต่อมาครับ อันนี้เป็นฉากน่าจะเป็นพวกศัตรูที่ หายตัวได้นะครับ แล้วก็แอบลักลอบเข้ามาตามหา กลุ่มของซันยาเบลดนะครับผม ซึ่งหลายๆ คนคาดเดาว่าอาจจะเป็นลิปทายสามารถหายตัวได้ ฉากต่อมาครับ เป็นฉากของชางซุงซึ่งด้านหลังของชางซุง จากซ้ายไปขวานะครับ ผมขอสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นซับซีโร่และมิลิน่าก็เป็นได้นะครับผม ฉากต่อมาเป็นฉากที่ซับซีโร่ออกมาจากฝูงควันนะครับผม ซึ่งอาจจะเป็นที่แบบที่หายตัวนะครับ แล้วก็ค่อยออกมานะครับผม และพลังการปล่อยไฟของหลิวกังนะครับผม แล้วก็มีการปรากฏตัวของโกโรยักษ์สี่แขนนะครับผมที่กำลังจะต่อสู้กับใครบางคน ซึ่งคาดเดาว่าอาจจะเป็นโคก็ได้นะครับผม ว่าแต่โคไปหาเกราะมาจากไหนวะเนี่ยฉากต่อมาครับซับซิโร่นะเหมือนจะมาเยือนโลกมนุษย์แล้วนะครับผม ฉากต่อมาครับหลิวกังกำลังจะสู้กับใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นลูกสมุนของชางซุงก็เป็นได้นะครับผม ซึ่งอาจจะเป็นคาบาวที่ไม่ใช่คาราบาวก็เป็นได้นะครับผม และฉากต่อมาครับผม เป็นฉากที่ทุกคนก็อยากดูมากที่สุดครับ คือฉากต่อสู้ระหว่างสกอร์เปียนกับซับซีโร่และสกอร์เปียนก็พูดคำว่า
Get over here!
แต่ถ้าเราดูฉากนี้ดีๆ เราก็จะพบเห็นโคอยู่ในที่นี่ด้วยนะครับผม หรือจะเป็นทั้งสามปะทะด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นได้นะครับผม และที่ไม่พลาดเลยก็คือเสียงเพลงของหนังเรื่องนี้นะครับ หลังจากขึ้นเพลงขึ้น intro เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นฉากชางซุงครับผม ฉากแจ็คต่อยใครบางคน และที่พีคเลยก็คือ มิเลน่าโดนยิงนะครับผม ฮันโซใช้ดาบปักหัวของกลุ่มนักฆ่า ซอนยาปะทะมิลีน่า และฉากเคโนปะทะลิปทายเวอร์ชันจีนแดง ก่อนปิดคลิป ผมให้ข้อมูลหนังเรื่อง Mortal Kombat เวอร์ชันนี้ก่อนนะครับ Mortal Kombat เวอร์ชันนี้จะกำกับโดยไซมอน แมคคอย ซึ่งมีผลงานเรื่องแรกก็หนังเรื่องนี้เลยนะครับผม และตัวหนังจะได้เจมส์ วาน ผู้กำกับ The Fast and Furious ภาค 7 ผู้กำกับ The Conjuring ภาค 1 และภาค 2 และผู้กำกับ Aquaman ซึ่งจะมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับหนังเรื่องนี้นะครับผม และหนังจะเข้าฉายวันที่ 8 เมษายน ปี 2021 เข้าฉายก่อนอเมริกา 8 วันนะครับผม ซึ่งหนังอาจจะมีการเลื่อนฉายนะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเจาะตัวอย่างหนัง Mortal Kombat นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มาจนถึงตอนจบของคลิปนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับผม โอเคครับ ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
Get over here!